TIPMSE Talk สองพันยี่สิบสอง Pack Back เก็บกลับบรรจุภัณฑ์เพื่อวันที่ยั่งยืน TIPMSE Talk สนับสนุนโดย บริษัทเทยินโพลีเอสเตอร์จำกัด
Episode ที่ สิบห้า บี ซี จี กับหลักเศรษฐกิจหมุนเวียนตอนที่ ห้า สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง การออกแบบเชิงนิเวศ หรือ Eco Design เป็นการแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ หลายครั้งการจัดการบรรจุภัณฑ์มักพบอุปสรรค เพราะไม่มีการวางแผนที่ดี ไม่มีการพิจารณาเลือกใช้วัสดุที่รีไซเคิลได้ หรือใช้ซ้ำได้ ทำให้สุดท้าย การจัดการที่ปลายทางจึงต้องมีค่าใช้จ่ายสูง ปัจจุบันนะคะ มีนักออกแบบที่เริ่มหันมาให้ความสำคัญในเรื่องนี้ พัฒนาแนวทางการออกแบบที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น เส้นทางของการหมุนเวียนทรัพยากรให้กลับมาสร้างประโยชน์ใหม่ ตามแนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียนนั้น จำเป็นต้องพิจารณาตลอดการเดินทางของทรัพยากร ตั้งแต่จุดกำเนิดไปจนถึงการพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ บางองค์กรแบ่งการพิจารณาเป็น สาม ช่วง ต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ ซึ่งต้นน้ำมักเป็นเรื่องของการใช้การออกแบบที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมหรือ Eco Design เข้ามาช่วยในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ซึ่งหากพูดถึงการนำกลับมาหมุนเวียน การออกแบบก็อาจพิจารณาถึงประเภทของวัตถุดิบ เลือกวัตถุดิบที่กลับมาหมุนเวียนได้ง่าย หรือหากมองข้ามไปจนถึงการออกแบบแนวคิดการใช้งาน หรือการต่อยอดสู่ธุรกิจที่ส่งเสริมให้เกิดการหมุนเวียนสินค้า ขึ้นในอนาคต ธุรกิจเช่นนี้ก็จะเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนและต่อเนื่องค่ะ
Pack Back เก็บกลับบรรจุภัณฑ์เพื่อวันที่ยั่งยืน